การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเป็นการผ่าตัดที่นำผิวข้อที่เสื่อมสภาพออกจากข้อเข่าของคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม แล้วเราจะใช้วัสดุที่เป็นโลหะชนิดพิเศษแทนที่เข้าไปทั้งตำแหน่งบริเวณกระดูกต้นขา กระดูกหน้าแข้ง และกระดูกลูกสะบ้า เพื่อจะเป็นการรักษาสำหรับคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนั้นจะเหมาะสมสำหรับคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อม โดยคนไข้กลุ่มนี้จะต้องผ่านการรักษาด้วยวิธีการไม่ผ่าตัด หรือให้พูดง่ายๆก็คือผ่านการรักษาโดยการทานยา ฉีดยาบริเวณข้อเข่าไปแล้ว แล้วไม่ได้ผล อีกกรณีนึงก็คือคนไข้ที่มีภาวะข้อเข่าเสื่อมอย่างรุนแรง เราจึงจะเลือกการทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้กับคนไข้ครับ สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม เรามีวิธีการทำให้คนไข้ไม่เจ็บปวดหลายอย่าง สมัยก่อนเราจะใช้วิธีการดมยาสลบหรือการฉีดยาชาเข้าโพรงไขสันหลัง แต่ในปัจจุบันเราจะใช้วิธีที่เรียกว่า Adductor Canal Block การทำเทคนิคนี้จะทำควบคู่กับการที่จะบล็อกหลัง หรือฉีดยาชาเข้าโพรงไขสันหลัง หรือจะเป็นการทำร่วมกับการดมยาสลบด้วยก็ได้ การทำ Adductor Canal Block นี้จะทำให้ภายหลังการผ่าตัด คนไข้จะมีความเจ็บปวดหลังผ่าตัดที่น้อยลงอย่างชัดเจน เนื่องจากเป็นการบล็อกเส้นประสาทที่มีความรู้สึกบริเวณรอบหัวเข่าได้นานขึ้น ทำให้คนไข้รู้สึกสบาย ไม่เจ็บปวด สามารถที่จะเริ่มทำการทำกายภาพบำบัดได้เร็วขึ้นครับ สำหรับการทำ Adductor Canal Block เป็นการลดปวดที่เราใช้กันในปัจจุบัน คนไข้ทุกคนสามารถทำเทคนิคนี้ได้ โดยเทคนิคนี้เนี่ยคุณหมอดมยาเขาจะใช้เครื่องมือในการที่จะชี้จุดเส้นประสาทที่อยู่บริเวณรอบหัวเข่า แล้วก็จะฉีดยาชาลงไป ฉะนั้นการบล็อก nerve อันนี้หรือการฉีดยาชาเข้าเส้นประสาทอันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้กับคนไข้ทุกคนไม่ได้มีข้อห้ามอะไร ภายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมในปัจจุบันนี้เรามีเทคนิคในการลดความเจ็บปวดให้คนไข้ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำ Adductor Canal Block จึงทำให้หลังผ่าตัดคนไข้สามารถเดินลงน้ำหนักได้ทันที หรือเริ่มทำกายภาพบำบัดได้ในวันรุ่งขึ้นสำหรับการเดินในช่วงแรกหลังจากที่เราทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมไปแล้ว คนไข้อาจจะเดินโดยใช้เครื่องช่วยเดินเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ หลังจากนั้นการเดินของคนไข้จะดีขึ้นเรื่อยๆ จนใกล้เคียงกับภาวะปกติของคนไข้เนี่ยที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน หลังจากนั้นคนไข้จะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนั้นถือเป็นการผ่าตัดที่ประสบความสำเร็จสูง มีรายงานทางการแพทย์รายงานว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้สามารถอยู่กับข้อเข่าเทียมข้อนั้นได้นานถึง สิบห้า ปี ฉะนั้นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ทำให้คนไข้มีความสุขได้เป็นระยะเวลานาน แต่อย่างไรก็ตามแต่ภายหลังจากการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม เราอาจจะมีโอกาสจะต้องผ่าตัดซ้ำได้ในกรณีที่ข้อเข่าเทียมนั้นเสื่อมสภาพ สาเหตุที่ทำให้ข้อเข่าเทียมนั้นเสื่อมสภาพ หรือว่าเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควรจะเป็นมีหลายปัจจัย ส่วนหนึ่งเกิดจากคุณภาพของกระดูกของคนไข้เอง อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจากการใช้งาน แต่อย่างไรก็ตามแต่ภาวะต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่จะต้องทำให้เรากลับมาผ่าครั้งที่สองก็ยังถือว่าเป็นภาวะที่พบได้น้อย เราสามารถอยู่กับข้อเข่าเทียมข้อที่เราเปลี่ยนไปใหม่เนี่ยได้เป็นระยะเวลานานอย่างแน่นอน สุขภาพของคนไข้เองที่ไม่สามารถจะเข้ารับการผ่าตัดได้ ในที่นี้อาจจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือภาวะบางอย่าง อย่างเช่น ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอย่างรุนแรง ไม่สามารถที่จะทำให้คนไข้นั้นสามารถมาผ่าตัดได้ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงต่อการเสียชีวิต ในกรณีแบบนี้เราจะถือว่าคนไข้ไม่สามารถผ่าได้เนื่องจากสุขภาพของคนไข้เอง สุดท้ายนะครับฝากถึงคนไข้หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและผ่านการรักษาโดยวิธีไม่ต้องผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นทานยา ฉีดยาในหัวเข่า ทำกายภาพบำบัด ออกกำลังกาย ลดน้ำหนักแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น ยังมีภาวะปวดหัวเข่าเรื้อรังทำให้เสียบุคลิกภาพ เสียงาน ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมในปัจจุบันถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ปลอดภัย ทีมแพทย์ผ่าตัดเอง ทีมคุณหมอดมยา ทีมดูแลหลังผ่าตัดไม่ว่าจะเป็นทางทีมกายภาพบำบัดในปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยี มีเทคนิคต่างๆที่พัฒนาขึ้นมาก ทำให้เรามีความมั่นใจว่าคนไข้หลังทำการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมไปแล้วนั้น สามารถกลับมาเดินได้ สามารถกลับมายืนได้ สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน